ผมจะพาคุณผู้ชมเปิดตัวรถมีตานะครับรถอะไรมันมีตาวะเนี่ยรถมีตาหามีให้ไปดูได้เลยครับผม รถมีตากันเหรอรถมีตากันเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวผมพาเดินออกไปแล้วกันนะครับ ผมซื้อไปแล้วผมซื้อแล้วเปิดได้ปะเนี่ยเอ้ยเปิดได้ด้วยวะ หลังบ้านแล้วหน้าบ้านเนี่ยมีรถให้ขับปะเนี่ยพระเจ้าเอ้ย ไม่มีรถให้ขับสักคันเลย โอ้โห โล่งเต๊กเลย รถให้ขับก็ไม่มีนะลูกพี่เนาะ โอ้พระเจ้าเอ้ยบ้านหลังนี้มีรถขับปะเนี่ยไหนขออนุญาตดูดีโอ้โหมีคันเดียวพระเจ้าเอ้ยรถกระบะอะไรไม่มีเลยเหรอเฮ้ยกระบะครับผม ปืน นี่ โอ้มันไกลเกินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปลัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคชวบมาแล้วมาแล้วครับจ้าตัดตราตาตาเตา ตัดตราตาเตาตาเต่าโอ้ยยกล้อเลยเหรอวะ มันรถมีตาหามีให้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยทำไมมันยกล้อจังวะ คุณผู้ชมเห็นตารถยัง <laughs> อย่างเฮ้ยจุ๊ะเอ้ยมันอย่างคันนี้มันก็จะมีตาข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าคันนี้มันเป็นตาเลยเนี่ย <laughs> ดูดิ มันเป็นตารถเลยนะโอ้โหพระเจ้าเอ้ย มันคืออะไรกันเนี่ยมันเป็นตาเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นตามันคือตาเลยเนี่ย จะเอ๋ จะเอ๋ เอ้ยมันคือตาเลยนะโอ้โหพระเจ้าเอ้ย โอ้นี่เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะผมแม่ อยู่ข้างในนะแม่โอ้โหสนิม ฮะ มันเสียงมันน่ารักจังอะ เอ้า <laughs> เสียงแบบ เสียงแบบน่ารักจัดเลยอ่ะ โอ้เวียนหัว ฮะ อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมเราฟังเสียงมันสตาร์ทดิ เฮ้ย นี่มันมดบ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะรถคันนี้อ่ะมันคือตัวต่อมันคืออันไหนผมยังงงอยู่เลย เราจะเอาอะไรมาต่อกับเขาดีเนี่ยโอ้โหพระเจ้า อ๋อนี่เหรอ เอาเป็นที่เสียบอันนี้ได้ไหม โอ้โห สไลด์ไหมเนี่ย สไลด์ปะ สไลด์นะครับผม โอ้โห โอ้ยข้างหน้ามันคือไฟนะครับคุณผู้ชมมันคือไฟ ส่องสว่างนั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาเปลี่ยนสีได้ มันคือไฟนะอย่าไปตกใจนะผมมันคือไฟนะไม่ใช่ตานะ เฮ้ยรถไฟมาพอดีเอาไอ้นั่นโดนไหมนะไอ้นั่นโดนไหมโอ้นึกว่าจะโดนพระเจ้า ไหนวะรถไฟอยู่ไหนวะ อ๋อนู่นไง เอาเข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าตามตอกออกตามประตู มันสามารถติ๊กอะไรได้เปล่าวะไหนดูดิเอาเดี๋ยวผมต่อนี้ก่อน ผมต่อเฮ้ย รถเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย รถเอเลี่ยนหรือเปล่าผมต่อนี้ก่อน รถเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กดเอ ไอ้บ้ากลัวผมกลัวคุณผู้ชม เฮ้ย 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 มันมีตาเล็กตาใหญ่ด้วยว่ะ เฮ้ยโอ้กลัวเฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอ้แล้วผมจะกลัวทำไมแค่รถกันเล็กๆเองเนี่ย ผมจะไปกลัวมันทำไมเนี่ยแค่รถคันเล็กๆเองเนี่ย เฮ้ย กูก็กลัวผมจะไปกลัวทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้ไม่มีตาเล็กตาใหญ่ด้วยกูจะ โอ้พระเจ้า มีตาเล็กตาน้อย ตาใหญ่ตาเล็ก สุดจัดประหลัดบอกครับผมคุณผู้ชมแม่ โอ้โห อุ้ย คุณดูนี่ดิ ดูตามันดิดูตามันดิ จึ๊บ โอ้โห กดแซดเพื่ออะไรวะ อุ้ยอุ้ยไฟนี้จะสว่างกว่าเดิม อ๋อมันเหมือนเอามาปิดไฟไว้อะ เมื่อกี้มันเหมือนกดแซดได้นะนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ ไม่น่ากลัวใช่ไหมรถบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> มีคิ้วด้วยนะ โอ้รถบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ มันรถบ้าอะไรครับเนี่ย โอ้มีเหินด้วย แล้วดูเสียงวิ่งเลย เสียบมันลงไปอุ้ย <laughs> เจนพี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วมันจอดทำไมวะเนี่ยโอ้โหรถโอ้โหรถชนกันอีก เจ้าเอ้ยเจริญละ เจริญเจริญจริงๆ โอ้ตามันน่ากลัวจัด <laughs> ปิดก่อน น่ากลัว น่ากลัวจริงนะเนี่ยโอ้ ผมตกใจเลยอ่ะผมเห็นครั้งแรกคือเฮ้ยมันรถอะไรครับเนี่ย เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย ดู โอ้โหดูเสียงดับเครื่องฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนะ โอ้พระเจ้าเออ แล้วมันมีตัวข้างหลังด้วยนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ากดได้หรือเปล่านะ มันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไม่น่ากลัว <laughs> เฮ้ยผมหลอนไปหมดแล้วนะ คุณผู้ชมกลัวมั้ยเนี่ยมันไม่น่ากลัวหรอกแค่เกม ขนาดเกมผียังกลัวอ่ะ เอ๊ะมันเป็นตัวสีดำไม่เอ๊ะเป็นตัวสีขาวไม่ใช่หรอวะ เออเดี๋ยว เอาตรงมันก็คือรถไอ้รถยก ทำไม มันไม่ใช่คนไทยนะมันจะพูดว่าทำไมไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคุณผู้ชมมันไม่ได้พูดว่าทำไมนะ โอ้ไม่เงื้อตามันอย่างใหญ่เลยอ่ะ น่ากลัวจัดเลยว่ะ ผมกลัวว่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบฟางให้วัวกินนะครับ โอ้ไฟมันสว่างนะครับผม อย่าเห็นตอนกลางคืนนะรถคันนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย น่ากลัวชิบหายเลยพระเจ้าเอ้ย ยกสูง อ๋อ อ๋อ อู้มันเสียบแบบนี้เลยเหรอ เออแล้วถ้าสมมติผมเอาสองชั้นอะ ผมเสียบสองชั้นอะได้ปะ ทำไมอะไรเรา โอ้ยกได้เฉยว่ะ อ๋อความ โอ้ โหมันได้ทีละก้อนเหรอคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยหลุดอะไรวะนี่มันรถบ้าอะไรโอ้เปิดไม่ได้เหรอตรงนี้รถเกี่ยวตรงนี้สามารถเก็บได้นะครับ ของแปลกมากผมเจอครั้งแรกๆยังแปลกเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นรถที่แปลกประหลาดนะสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็น่ากลัวอยู่นิดนึงนะครับผม น่ากลัวอยู่นิดนึงนะครับผม ข้างหลังก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับดำๆมีตาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาลงมาดูไหนๆก็มาละ มีเป็นตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ อยู่ข้างหลังนะครับ มีตาด้วยนะคุณผู้ชมมีตาด้วยนะ อีกตัวนี้ตาขาวๆเนี่ย น่ากลัวจริงว่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้โหเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ <laughs> ไม่ไหวกลัว